การคัดลอกแบบมืออาชีพเขาทำกันอย่างไรนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับอาจจะแนะนำวิธีการใช้เครื่องมือในการคัดลอกนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะประหยัดเวลานะครับแทนที่จะจัดรูปแบบซ้ำๆนะครับพร้อมกับสามารถใช้ในการแก้ไขปัญหาบางอย่าง ซึ่งนะครับมันอาจจะนะครับจัดรูปแบบยังไงแล้วมันไม่ได้เหมือนต้นฉบับสักทีนะครับเสียเวลาค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นนะครับจะมาดูกันนะซึ่งมีให้ใช้งานทั้งใน Word Excel และก็ PowerPoint นะครับวิธีการยังไงนะครับมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูวิธีการคัดลอกรูปแบบนะครับใน Microsoft Word นะครับตัวอย่างอันแรกจะเป็นการคัดลอกรูปแบบข้อความนะครับซึ่งนะครับเราจะต้องมีนะครับรูปแบบต้นฉบับนะครับไว้ก่อนนะครับตัวอย่างอันนี้ก็คือคำว่าพอเพียงเนาะซึ่งจัดรูปแบบไว้เรียบร้อยแล้วเป็นตัวหนาตัวเอียงนะอังสนานิว20นะครับสีน้ำเงินเนาะ คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะคัดลอกรูปแบบนี้ไปใช้นะครับโดยไม่ต้องทำซ้ำสังเกตว่ากว่าจะได้รูปแบบนี้เราต้องทำหลายขั้นตอนด้วยกันคราวนี้นะครับเริ่มต้นให้เราเลือกข้อความที่ต้องการนะครับคัดลอกรูปแบบจากนั้นไปที่แท็บ Home นะครับแล้วก็คลิกที่รูปแปลงนะครับมันคือคำสั่ง Format Painter นะครับเราลองคลิก1ครั้งนะครับขยับเมาส์มาเมาส์จะเปลี่ยนจากรูปตัว I นะครับเป็นรูปแปลงแบบนี้นะครับจากนั้นเราต้องการนำไปใช้กับข้อความไหนให้เราเอาแปลงดังกล่าวนะครับไปลากคลุมข้อความนั้นนะครับลากคลุมข้อความนั้นนะครับ มันก็จะได้รูปแบบนะครับตามต้นฉบับทุกประการนะครับแล้วสังเกตเมาส์จะเปลี่ยนนะครับจากแปลงเป็นรูปตัว I พร้อมสำหรับการพิมพ์ข้อความปกติได้เลยนะครับอันนี้เป็นรูปแบบวิธีการใช้งานแบบที่1ก็คือคลิก1ครั้งแล้วก็เอาไปใช้ได้ครั้งเดียวจบนะครับวิธีต่อมาถ้าเราต้องการนำไปใช้ซ้ำหลายๆครั้งนะครับเช่นบอกว่าต้องการรูปแบบเดียวกับคำว่าพอเพียงเนี่ยแต่จะเอาไปใช้กับคำว่าความดีแล้วก็ความชั่วตรงนี้นะครับวิธีการก็คือให้เราเลือกข้อความที่ต้องการคัดลอกรูปแบบจากนั้นแทนที่เราจะคลิกครั้งเดียวที่คำสั่ง Format Painter นะให้เราใช้วิธีการดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกนะครับ ขยับเมาส์มาเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปแปลงนะครับจากนั้นเราจะเอาไปใช้กับข้อความไหนบ้างเราก็ลากเมาส์คลุมข้อความนั้น สังเกต ใช้ครั้งแรกแล้วเมาส์ก็ยังเป็นรูปแปลงปกติก็คือเราสามารถนำไปใช้ซ้ำได้หลายๆครั้งจนกว่าเราจะ ยกเลิกนะจะไม่ใช้แล้วเราถึงเอาไปคืนที่เดิมนะผมก็เอาไปใช้กับคำต่อไปนะครับป้ายนะสังเกตเมาส์ก็ยังเป็นรูปแปลงอยู่นะครับเราจะต้องเป็นคนยกเลิกการใช้งานเองนะครับโดยคีย์ลัดก็คือกดปุ่ม ESC นะครับหรือจะเอาเมาส์ไปคลิกคืนที่เดิมก็คือที่ Format Painter นะครับจากนั้นลองขยับเมาส์มาบริเวณเนื้อหานะครับเมาส์ก็จะเป็นรูปตัว I พร้อมให้เราพิมพ์แล้วก็แก้ไขข้อความได้ตามปกตินะครับ ต่อมานะครับมาดูการคัดลอกรูปแบบย่อหน้ากันบ้างนะครับย่อหน้าที่เราต้องการคัดลอกรูปแบบก็คือย่อหน้านี้นะย่อหน้านี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้รูปแบบที่เราจัดไว้ก็คือมันจะมีระยะเยื้องบรรทัดแรกนะระยะเยื้องบรรทัดแรกอยู่ที่ 0.75 นิ้วนะครับแล้วก็จัดแบบนะครับjustify นะครับก็คือชิดขอบหรือว่าหน้าหลังเสมอกันนะครับ คราวนี้เราต้องการรูปแบบแบบนี้ไปใช้กับย่อหน้านี้นะย่อหน้านี้ซึ่งตอนนี้มันเป็นชิดซ้ายอยู่แล้วก็นะครับยังไม่มีการเยื้องใดๆนะครับขั้นตอนนะครับให้เราเลือกย่อหน้าที่ต้องการคัดลอกรูปแบบนะครับจากนั้นในที่นี้ผมจะเอาไปใช้แค่ครั้งเดียวผมก็จะคลิกที่รูปแปลงทาสีหรือ Format Painter คลิกแค่1ครั้งนะเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปแปลงนะครับจากนั้นเราก็เอาไปลากคลุมย่อหน้าที่เราต้องการ เอารูปแบบไปใช้งานนะครับจะสังเกตว่านะครับรูปแบบย่อหน้าทั้งหมดนะก็จะเหมือนกับย่อหน้าต้นฉบับทุกประการนะครับอันนี้ก็คือส่วนของการคัดลอกรูปแบบย่อหน้าเนาะต่อมานะครับมาดูการคัดลอกรูปแบบรายการลำดับเลขบ้างนะครับตัวอย่างอันนี้มันมีลำดับเลขอยู่นะครับมี2ระดับนะระดับที่1ระดับที่2นะครับ เราต้องการคัดลอกรูปแบบนี้ไปใช้นะครับ กับนะครับ รายการนะครับลำดับต่อๆไปซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ติดกันนะครับตัวอย่างอันนี้มีข้อความมาคั่นอยู่นะครับ นะครับมาดูวิธีการนะครับเราก็คลิกที่ระดับที่1จากนั้นคลิกเมาส์ที่นะครับ Format Painter 1 ครั้งแล้วก็เอาไปคลิกหรือลากคลุมที่ข้อความที่เราต้องการนะคัดลอกรูปแบบไปใช้นะสังเกตว่าลำดับมันก็จะนับต่อเนื่องจากนะครับ list หรือว่ารายการก่อนหน้านะครับต่อมาเราต้องการคัดลอกระดับย่อยระดับที่2นะครับก็คลิกเลือกนะครับแล้วก็ไปคลิกที่รูปแปลงนะครับจากนั้นเราก็ลากคลุมนะครับรายการที่เราต้องการนะครับเราก็จะได้หัวข้อนะครับย่อยระดับที่2เป็น 2.1 2.2 2.3 ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับการคัดลอกรูปแบบนะครับใน Microsoft Word ที่นะครับเรามีโอกาสได้ใช้บ่อยๆแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาช่วยในการแก้ไขปัญหาให้เราได้เยอะทีเดียวนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูวิธีการคัดลอกรูปแบบใน Excel นะครับตัวอย่างนะครับเช่นนะครับรูปแบบต้นเริ่มต้นที่เราต้องการคัดลอกรูปแบบก็คือเซลล์นะครับB1 นะ B1 ซึ่งตอนนี้มีการจัดรูปแบบข้อความนะครับจัดสีนะครับสีตัวอักษรนะครับสีพื้นหลังนะครับเราต้องการรูปแบบแบบนี้ไปใช้กับเซลล์ C1 นะครับเซลล์ C1 วิธีการก็คือให้เราคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการคัดลอกรูปแบบจากนั้นไปที่แท็บ Home นะครับแล้วก็คลิกที่ Format Painter นะครับ ใช้ครั้งเดียวก็คลิกครั้งเดียวได้เลยนะครับแล้วก็เอามาคลิกที่เซลล์ C1 นะครับเราก็จะได้รูปแบบทุกอย่างเหมือนกับ B1 นะครับต่อมาส่วนของ เซลล์ B2 นะครับเป็นตัวเลขซึ่งเราจัดรูปแบบให้มีขั้นหลักพันทศนิยม 2 ตำแหน่งไว้นะครับเราต้องการรูปแบบนี้ไปใช้กับเซลล์ C2 นะครับเริ่มต้นเราก็คลิกที่เซลล์ B2 นะครับจากนั้นคลิกที่แท็บ Home Format Painter นะครับแล้วก็เอาไปคลิกที่เซลล์ C2 นะครับเซลล์ C2 ก็จะได้รูปแบบการจัดรูปแบบตัวเลขเหมือนกับ B2 ทุกประการเนาะ ต่อมาเรื่องของวันที่บ้างนะครับสังเกตถ้าผมคลิกที่เซลล์ B3 นะครับแล้วก็ดูที่แถบสูตรนะ Formula Bar ตรงนี้ค่าที่มันเก็บจริงๆก็คือวันที่ 13/3/2019 นะครับซึ่งตอนนี้เราได้จัดรูปแบบให้มันแสดงเป็นวันเดือนนะครับแบบเต็มแล้วก็ปีพศเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ถ้าเราต้องการรูปแบบแบบนี้ไปใช้กับเซลล์ C3 นะครับโดยไม่ต้องเสียเวลามาจัดรูปแบบเองนะครับเราก็ทำแบบเดิมนะ คลิกที่เซลล์ B3 นะครับจากนั้นไปคลิกที่คำสั่ง Format Painter นะครับ1ครั้งแล้วก็เอามาคลิกที่เซลล์ C3 นะครับเซลล์ C3 ก็จะได้รูปแบบทุกอย่างเหมือนกับ B3 ทุกประการนะครับก็จะเห็นว่านะครับมันก็จะช่วยให้เรานะครับประหยัดเวลาในการจัดรูปแบบได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูตัวอย่างการคัดลอกรูปแบบในโปรแกรม PowerPoint กันบ้างนะครับตัวอย่างนะครับสไลด์ที่1นะครับมีส่วนของ title ที่จัดรูปแบบข้อความไว้เรียบร้อยแล้วว่าใช้ฟอนต์อะไรนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับนะครับแล้วก็มีนะครับเป็นตัวเอียงอะไรพวกนี้นะครับเช่นอาจจะใส่นะครับเงาเข้าไปอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับจะเห็นว่ามันมีทั้งฟอนต์มีทั้งขนาดมีทั้งตัวเอียงมีทั้งใส่เงาซึ่งมีหลายขั้นตอนที่เราจัดเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการประหยัดเวลาไม่ต้องจัดซ้ำๆนะครับเราก็สามารถที่จะคัดลอกรูปแบบนี้ไปใช้ได้ตัวอย่างอันนี้ผมจะคัดลอกรูปแบบนะครับข้อความที่ title ไปใช้กับ title ของสไลด์ที่2 title ของสไลด์ที่3เนาะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเนื่องจากเราต้องเอาไปใช้หลายสไลด์นะครับเพราะฉะนั้นผมคลิกที่ นะ title ของสไลด์ที่1นะครับจากนั้นก็คลิกที่เส้นขอบหรือจะกด Escape ก็ได้สังเกตจากเส้นประมันก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นทึบนะครับหมายถึงเรากำลังเลือกกล่องข้อความนี้ นะครับจากนั้นให้เราไปที่แท็บ Home นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง Format Painter นะครับถ้าเราต้องการใช้ซ้ำหลายๆ ครั้งให้เราดับเบิลคลิกนะครับจากนั้นมาที่สไลด์ที่2นะครับมาที่สไลด์ที่2แล้วเราก็นะครับคลิกที่ Title นะครับมันก็จะได้รูปแบบเหมือนสไลด์ที่ 1 ทุกประการนะสังเกตนะครับเมาส์ก็ยังเป็นรูปแปรงอยู่เราก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับคลิกที่สไลด์ที่ 3 แล้วก็คลิกที่ Title นะครับก็จะได้รูปแบบ Title เหมือนกับสไลด์ที่ 1 ทุกประการนะครับคราวนี้เราไม่ใช้ต่อแล้วเราก็ต้องเอาไปคืนที่เดิมนะครับโดยเอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มนะ Format Painter เพื่อจบการใช้งานหรือจะกด ESC นะครับ Escape บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูสไลด์ที่4นะครับผมบอกว่าต้องการจัดรูปแบบนะครับที่เป็น bullet ตรงนี้ให้เหมือนกับด้านซ้ายนะครับจากด้านซ้ายเนี่ยไปใช้กับด้านขวาที่เป็นจุดกลมๆสีดำนะวิธีการนะครับเราก็เลือกนะครับคลิกเลือกนะครับรูปแบบที่เราต้องการนะครับคัดลอกนะครับคัดลอกนะครับผมเลือกทั้งกล่องนี้นะเลือกทั้งกล่องนี้แล้วก็ไปที่แท็บ Home Format Painter นะครับแล้วเราก็ไปคลิกที่กล่องข้อความด้านขวานะมันก็จะได้รูปแบบนะครับทุกอย่างเหมือนกับกล่องด้านซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับ Format Painter นะครับเราสามารถเอามาใช้ช่วยนะครับในการจัดรูปแบบนะครับทำให้เรานะครับ สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในการนำไปปรับใช้นะครับกับการทำงานของเรานะครับ